เอาละครับในข้อนี้เนี่ยเราจะมาหารากที่3นะครับของ 0.00 นะครับ 0027 สังเกตไหมครับว่าตรงนี้มีทั้งหมดกี่ตำแหน่ง 1 2 3 4 5 6 6 ตำแหน่งนะครับเดี๋ยวเรามาหาที่ตัวสุดท้ายก่อน 27 ว่าแยกตัวประกอบเป็น3ส่วนได้หรือไม่นะครับเหมือนกันได้เหมือนหรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ 27 นะครับ 27 ลองถอดตัวประกอบดูดิ แยกตัวประกอบดูดิเอา 7 27 หารอะไรหารได้ครับเอา 3 ได้ไหม3 9 นะครับ 27 นะครับเอาอะไรอีกหารได้อีก 3 ได้ไหม3 3 9พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็รู้ทันทีว่า 27 เนี่ย นะครับ 27 เนี่ยแยกตัวประกอบได้ก็คือ3คูณ3คูณ3เรามาดูก่อนว่าถ้าสมมุติว่า 3 ตัวนี้เนี่ยมีจุดทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับก็คือจุด3คูณจุด3คูณจุด3คูณจุด3นะครับ3เนี่ยมีจุด3คูณจุด3คูณจุด3เพราะฉะนั้นก็จะได้ทศนิยมทั้งหมดกี่ตำแหน่งครับ3ตำแหน่ง 1 2 3 ก็คือ จุด0 2 7นะ3 3 3 9 3 9 27ถูกไหมฮะกลับเป็นตัวเดิมนะครับมีทศนิยมได้แค่นี้ไม่พอ เพราะฉะนั้นจะต้องเพิ่มอันนี้มี3ทั้งบนมีทั้งหมดเท่าไหร่กี่ตำแหน่งนะครับมีทั้งหมด6ตำแหน่งเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มเป็น จุด03เห็นไหมครับ คูณกับจุด03นะครับคูณกับจุด03นะครับ เราดูนะครับอันนี้มี2ตำแหน่ง2ตำแหน่งแล้วก็2ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเวลาออกมาจะต้องได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับได้ทั้งหมดจุดมาถึงทั้งหมด6ตำแหน่ง 1 2 3 4 5 6เพราะว่าทศนิยมถ้าเอาทศนิยมคูณกันก็ต้องเอาตำแหน่งของทศนิยมมาบวกกันถูกไหมครับ เห็นไหมครับก็จะได้เป็น 0 0 0 0 3 9 3 3 3คูณกัน3ครั้งก็ได้27เหมือนที่เราตัวประกอบเมื่อกี้นะครับก็ได้คำตอบข้างบนถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มาเริ่มถอนได้เลย นะครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่าอะไรที่เป็นตัวประกอบของข้างบนนั้นก็คือของโจทย์นะครับก็คือ0 จุดเท่าไหร่นะครับ03ถูกไหมฮะ คูณกับ 0.03 คูณกับ 0.03 นะครับอันนี้คนละส่วนกันนะครับ เป็นรากที่เท่าไหร่นะฮะรากที่3 เรามาดูข้อนี้นะครับ มีอยู่3จำนวนนะครับ1 2 3เพราะฉะนั้นถอดออกมาได้กี่จำนวนนะครับถอดไปรากที่3ก็ถอดมาได้1จำนวนก็คือ 0.03 นะครับ ถอด square root ออกมานะครับของรากที่3ถอด root ออกมาของรากที่3ก็คือ 0.03 โอเคไหมครับวิธีหาที่สำคัญก็คือเราต้องรู้ว่าทศนิยมเนี่ยเวลามันคูณกันต้องเอาไหมครับเอาตำแหน่งมาบวกกันตรงนี้นะครับ ที่ต้องเข้าใจตั้งแต่บทที่แล้วนะครับทวนให้เลยนะครับ โอเคนะครับข้อนี้ตอบว่า 0.03